ครับคราวนี้จะมาคลิปที่2เนาะเราทีนี้เราจะมาเปิดเหมือนเดิมครับเป็นสลับ part 2เนาะเราจะมาเปิดทีละห้าซองเหมือนเดิมครับสลับของเลขยังไม่จบเลยเนี่ยสปริงเกสปริงเฮ้ยสไปดิสปริงเกละสไปเอลครับ New Frontier อันนี้เฟสสนามครับ Springen Bus Fallen of Gross เดอมันเป็น ก็คือสไปเนาะตีมมันอะสีอะไรนี้ ต่อมาครับเป็น Blink Out ครับเป็นใบที่ธีมนี้เลยธีมสไปเลยครับผมใบนี้ก็เป็นที่ไม่ค่อยเห็นเนาะผมนึกว่าสไปไม่มีของเสริมแล้วก็มีอะแต่ก็ไม่ได้ใส่ไม่ค่อยจะเหมือนกันก็ผมไม่ได้เล่นนานว่าช่วงหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้เล่นยูกิช่วงหนึ่งครับ ต่อมาครับเป็น Springen Watch ครับ Made Be Fallen ครับ The Golden Soso อันนี้ของดีครับก็คือใส่โซโซได้นะหรือว่าใส่ deck ของอันนี้ก็ได้ deck ไอเด็ดก็ได้ เกียติกทันเดอร์คอครับแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น ซอโซพานิสเมนครับโอ้ของน่าจะของใหม่นะครับอันนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอันนี้ต้องดูกันเพราะว่าของ E อ่ะมันเพิ่งรีครับผมแล้วก็มันยังไม่มีด้วยซ้ำไม่เด็ดจะใส่สามอ่ะวันนี้เลยเดวิชั่นอ่ะตามาติก้าชิสเหมือนเดิมครับอันนี้จากปกตินะครับตามาติก้า อีกใบหนึ่งเนาะผมนึกว่าโซโซซะอีกใบนี้ ตามาติก้าจีเนซิสครับ เบนเดตอินเซโทลมาติก้าครับแล้วก็อ่ะผมว่าอุ้ย ไม่เดี๋ยวนะผมดูเปรียบเทียบไปนี้ก่อนมันเหมือน ultra rare นะ ultra rare ถ้าผู้สังเกตนะขอบมันจะไม่มีใช่ป่ะขอบมันจะมีความนูนอันนี้มีความแบบนูนด้วยมันน่าจะเหนือกว่า ultra rare นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูส่ง rate หน่อย ไม่มั่นใจครับแต่เขาเรียกอะไร rate ที่ว่าสูง ultra rare ครับ ultimate rare เออเขาเรียก ultimate rare ครับก็คือ ตรงนี้มันจะมีความนูนๆครับก็คือมีความนูนๆว่าเขาเรียกเมคายมีการเคลือบนะครับมันไม่มีมันไม่เรียบอ่ะเออสวยสวยสวยครับแม้ว่า <laughs> ใน deck ไอ้นั้นจะมีแล้วก็ตามเดี๋ยวแล้วก็เออของใช้เออแล้วก็ออกซอยเดยไอ้ก็ได้อยู่แล้วผมอันนี้เอามากี่ใบละ อืมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคยังมีอีกสองซองชุบมาเปิดต่อเลยเลยครับ ซองที่สี่สไปครับกับดักครับ เวนมอนครับดับเบิลติก้าเน็กซัสครับแล้วก็เป็นเดอะบิสเตียบาโลมาทำไมเนี่ยไม่ได้ใช้ตอนอยู่ในเกมผมก็เห็นอยู่ไม่ได้ใช้โอ้ย โหคนเราเป็นติดดิบิสเตียที่ไม่ได้เล่นครับพวกนี้อ่ะไทบิเกตครับ State of Tridrice Springen Pedal Manage Disciple แล้วก็เป็นไทบิเกตคิดโอ้โหน้องเป็น ultra rare เดี๋ยว ultra rare ด้วยน้องเดี๋ยวคุณนึกว่า super เฉยโอ้โหเป็น ultra rare ซะด้วยอ่ะมาซองสุดท้ายครับเหลือกี่ซองเอ้ยซองสุดท้ายวะมันครบแล้วนี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะนับยังไงมันไม่ครบเลยลูกห้า ใช่ปะเออห้าครบแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมาคลิปต่อไปแล้วครับผมอีกห้าซอง